เคล็ดลับลดน้ำหนักไม่ให้หิวบ่อยๆ สวัสดีครับ ผมโค้ชโจสุขภาพดีเราปั้นได้ วันนี้คุณดูแลสุขภาพตัวเองแล้วหรือยัง ไม่มีใครสามารถดูแลสุขภาพคุณได้ดีนอกจากตัวคุณเอง ฟังคลิปนี้ครับจนจบคุณจะรู้ว่าเคล็ดลับลดน้ำหนักไม่ให้หิวบ่อยทำอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วตามผมมาเลยครับผม ก่อนที่เราจะเริ่มกันครับ คนทุกคนครับจะต้องรู้ก่อนเลยว่าทำไมคุณถึงหิว เวลาหิวครับ มันก็อยากที่จะกินอะไรไปหมดครับ แถมทรมานอีกด้วยครับ ถ้าเราไม่ได้กิน ถ้าคุณนะครับลดความอ้วนหรือลดหุ่นในช่วงกำลังอดอาหารครับ แล้วร่างกายของคุณครับ ไม่ได้ไปกินสิ่งที่เกิดขึ้นครับ ร่างกายของคุณก็จะอยู่ไม่ได้ ไม่มีพลังงานรวมถึงไม่มีสารอาหารต่างๆเลย ก็เลยทำให้คุณหิวอยู่ครับ แต่การที่คุณหิวและไปกินอาหารที่ผิดๆนั่นเอง คุณจะต้องทำตาม 2 ข้อนี้เลยครับผม ข้อที่ 1 ครับ ร่างกายของคุณจะหิว เพราะว่าร่างกายของคุณน่ะยังไม่ได้รับสารอาหารที่ร่างกายของคุณต้องการนั่นเองครับ เมื่อก่อนครับคุณหิว คุณก็ต้องกินข้าวเยอะๆ เพื่อจะได้ให้หายหิว แต่เมื่อคุณกินไปสักพักหนึ่งคุณก็กลับมาหิวอีก กินขนม กินชาไข่มุก กินขนมหวานต่างๆครับ คุณก็กลับมาหิวอีกตามเดิมใช่ไหมครับผม จริงๆแล้วครับ ร่างกายของคุณน่ะ เพียงต้องการสารอาหารต่างๆครับ มาซ่อมแซมร่างกาย แต่ร่างกายของคุณน่ะมันไม่ได้มีอาหารหลักครับ จึงมีความจำเป็นครับในการที่จะซ่อมแซมร่างกายครับของคุณ มีอยู่ 3 อาหารหลักครับ เลยที่ผมอยากจะบอกครับผม 1. โปรตีน 2. คาร์โบไฮเดรต 3. ไขมันครับ อาหารโปรตีนได้แก่พวกเนื้อสัตว์ต่างๆ เนื้อหมูไก่ปลาไข่นมถั่วต่างๆครับ อาหารจำพวกคาร์โบไฮเดรตก็คือพวกแป้งและน้ำตาล ข้าว ขนมปัง เส้นต่างๆครับ รวมถึงพวกเผือก มันฟักทองข้าวโพดฝักที่มีหัวครับ รวมถึงผลไม้ต่างๆด้วยครับ อาหารจำพวกไขมันก็ได้แก่น้ำมันต่างๆ อันนี้ครับก็คือสารอาหารหลักๆที่ร่างกายของคุณต้องการนั่นเองครับ แต่ส่วนใหญ่ที่ทำให้คุณหิว เพราะว่าคุณได้รับสารอาหารบางชนิดที่น้อยเกินไปนั่นเองครับ โดยเฉพาะโปรตีน เวลาคุณสั่งอาหารตามสั่งครับ ตามร้านค้าคุณก็จะได้ข้าวที่จำนวนที่เยอะมากๆครับ กับข้าวที่น้อยครับ เน้นแต่ข้าวเยอะนั่นเองครับ ดังนั้นครับ คุณครับจะต้องเน้นทานอาหารจำพวกโปรตีนให้เพียงพอนะครับต่อวันครับ โดยการคำนวณง่ายๆครับ โดยน้ำหนักของคุณ คุณหนัก 60 กิโลกรัมครับ คุณก็ต้องกินโปรตีนให้ได้ 60 กรัมนั่นเองครับ เพื่อให้คุณมีพลังงานใช้ในแต่ละวันได้เพียงพอนั่นเองครับ ทำให้ คุณ ลดอาการหิวได้ไปเยอะครับคนส่วนใหญ่ครับจะกินโปรตีนไม่ถึงเพราะคิดว่าหิวก็ต้องกินข้าวเยอะๆจะได้อยู่ท้องไปนานแต่คุณไม่ได้เน้นอาหารโปรตีนเลยครับอีก2ชั่วโมงหลังจากที่คุณกินไปคุณก็กลับมาหิวอีกเหมือนเดิมครับเพราะว่าคุณยังไม่ได้กินโปรตีนที่เพียงพอนั่นเองครับดังนั้นครับคุณจะต้องเน้นกินโปรตีนให้ถึงและคุณจะต้องลดแป้งและน้ำตาลให้น้อยลงครับให้สลับแบบนี้ครับแต่สำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนักและกำลังจะสร้างกล้ามเนื้อไปด้วยครับคุณจะต้องกินโปรตีนให้ได้ประมาณ 1.6 ถึง 1.8 ของน้ำหนักของคุณเพื่อจะได้สร้างกล้ามเนื้อครับคุณเลยต้องทำข้อหนึ่งโดยการเน้นกินโปรตีนให้เพียงพอเพื่อลดอาการหิวนั่นเองครับผม ข้อที่2ตัวการที่ทำให้คุณหิวนั่นก็คือน้ำตาลครับในเลือดของคุณสูงนั่นเองถ้าน้ำตาลในเลือดสูงมากเท่าไหร่ครับก็จะทำให้คุณเป็นโรคเบาหวานครับร่างกายฉลาดเลยเก็บพวกน้ำตาลเหล่านั้นครับในรูปแบบ ฮอร์โมนอินซูลินครับทำให้น้ำตาลในร่างกายของคุณตกลงมาครับมันก็จะขึ้นเหมือนกราฟน้ำตาลในเลือดสูง ขึ้นครับเหมือนเส้นกราฟครับสูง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 พอน้ำตาลครับเปลี่ยนเป็นอินซูลินครับน้ำตาลครับมันก็จะตกลงแบบเร็วมากครับทำให้คุณรู้สึกหิวนั่นเองครับ อยากจะกินแต่พวกของหวานน้ำหวานเพราะว่าน้ำตาลครับมันต่ำพอคุณกลับไปกินอีกน้ำตาลในเลือดก็สูงอีกครับพอคุณหยุดกินอินซูลินในน้ำตาลก็จะตกลงมาอีกครับคุณก็เลยรู้สึกเดี๋ยวหิวเดี๋ยวหิวอยู่ตลอดเวลานั่นเองครับดังนั้นครับพวกอาหารที่มีส่วนผสมของน้ำตาลขนมต่างๆรวมถึงน้ำหวานต่างๆครับ ที่มีส่วนผสมของแป้งด้วยพวกผักหัวผลไม้ต่างๆเหล่านั้นนะครับไม่ได้ว่าคุณทานไม่ได้ครับคุณทานได้ครับแต่คุณต้องทานพอดีที่ร่างกายต้องการครับไม่ใช่ว่ากินมันจนเกินไปคุณก็จะหิวแบบนี้นั่นเองครับดังนั้นครับคุณจะต้องเช็ค2ข้อหลักนี้เลยครับข้อ1คือกินโปรตีนให้ถึงในแต่ละวันให้เพียงพอข้อ2ครับคุณจะต้องดูว่าน้ำตาลในเลือดสูงเพราะว่า คุณกินอาหารพวกหวานเยอะเกินไปรวมถึงแป้งที่เยอะเกินไปหรือเปล่าครับผม ถ้าใช่คุณนะครับจะต้องไปลดอาหารพวกนั้นให้น้อยลงครับพอคุณเข้าใจครับเรื่องนี้ก็จะทำให้การลดน้ำหนักของคุณสำเร็จได้อย่างแน่นอนครับผมก็ลองเอาไปปรับใช้ครับรับรองว่าการลดน้ำหนักจะสำเร็จได้อย่างแน่นอนครับทุกคนถ้าใครถูกใจคลิปนี้ครับก็อย่าลืม กดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอดีกันครับและมาเจอกันใหม่กับช่องโค้ชโจสุขภาพดีเราปั้นได้ครับใครที่มีปัญหาสุขภาพครับพิมพ์ใต้คลิปนี้ไว้เลยครับเดี๋ยวผมโค้ชโจจะมาตอบให้กับทุกๆคนเลยครับผม แล้วครับใครนะครับที่ยังไม่เคยปั่นน้ำผักผลไม้และอยากที่จะปั่นน้ำผักผลไม้ผมก็แนะนำครับคู่มือน้ำผักผลไม้ครับที่มีสูตรถึง100สูตรครับในสูตรในคู่มือนะครับก็จะมี การปั่นน้ำผักผลไม้ดูแลสุขภาพของเราคนที่เป็นโรคมะเร็งเบาหวานความดันภูมิแพ้หอบหืดเป็นโรคต่างครับก็สามารถปั่นน้ำผักผลไม้รวมถึงครับสูตรลดความอ้วนอีกนะครับเพื่อนๆรวมถึงสูตรช่วยบำรุงผิวพรรณลดฝ้ากระจุดด่างดำครับสำหรับใครที่อยากจะปั่นแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มปั่นยังไงก็แนะนำคู่มือน้ำผักผลไม้ครับแล้วก็ แนะนำผลิตภัณฑ์ อีกชนิดหนึ่งครับผมที่เป็นชุดหน้าใสที่ผมใช้เมื่อ ตอนที่ผมได้รับอุบัติเหตุเกี่ยวกับไฟลวกหน้าถึงขั้นเสียโฉมครับหมอก็บอกว่าผมไม่สามารถหายกลับมาได้แต่ผมก็ใช้ครับการปั่นน้ำผักผลไม้แล้วก็การทานอาหารสุขภาพรวมถึงการออกกำลังกายแล้วก็ใช้ครีมชุดนี้ครับที่ผมใช้อยู่นะครับเพื่อนๆก็เป็นชุดหน้าใสครับผมก็จะมีสบู่ น้ำมันแล้วก็ ครีมนะครับผมก็ช่วยดูแลผิวพรรณของผมตอนที่หน้าโดนไฟนะครับเพื่อนๆถ้าสนใจก็ทักมาได้นะครับผมเพราะว่า สุขภาพของเราอ่ะภายในดีแล้วครับสุขภาพภายนอกครับก็ต้องบำรุงและดูแลครับผมก็จะถ้าเราดูแลทั้งภายในดูแลทั้งภายนอกครับก็จะทำให้ผิวพรรณของเราดีจะอายุ 50 60 ก็ยังดูดีได้นะครับผมเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งครับที่ ดูแลสุขภาพครับมันก็ตอบโจทย์ทำให้ผิวพรรณของเราดีถ้าเพื่อนๆดูแลสุขภาพดีรับรองครับผิวพรรณดีอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆทุกคน